ขอบคุณมากเลยนะครับที่ยอมร่วมงานกับผมด้วยอ่ะ <laughs> ดีใจมากเลยครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมติดต่อไปใหม่นะครับขอบคุณมากเลยครับ จีโน่ เดี๋ยวมารอพ่อตรงนี้แป๊บหนึ่งนะจีโน่ จีโน่ จีโน่ ฮัลโหลสวัสดีครับ ใช่ครับ อ๋อได้เลยครับ โอเคครับผมได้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 เดี๋ยวเจอกันครับผม ครับครับได้ครับ ได้ครับกำลังไปเลยครับผม